เสร็จแล้วจ้า ตำกุ้งสดของสาวโคราชนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า มากินตำกุ้งสดกับสาวโคราชเด้อ มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้สาวโคราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำกุ้งสดยั่วๆจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามากินตำกุ้งสดกับสาวโคราชเด้อจ้ะเด้อ ผักเครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ มีมะระจ้ะมะระเนาะจ้ะเนาะ หอมจ้ะหอม <laughs> หอมสวีเดน แล้วก็แรดิสจ้า แล้วก็สาระแหน่ แล้วก็ชะอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม กลืนน้ำลายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ามาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามากินด้วยกันได้จ้ะเด้อจ้าก่อนอื่นเลยสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะเด้อขอบคุณจ้ามาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาร้องรำทำเพลงเลยจ้ะหิวแล้วน้ำลายไหล ขอซดน้ำยั่วๆก่อนนะจ๊ะเด้ออืม อืม อร่อยมาก อืม มะระ อืม อืม มะระ ไปได้มา จาก สวนผักไทย อืมพอไม่น้องเอ้ยอร่อย อืม สาระแหน่ อืม <laughs> ตัวปวดนั่งข้าง อืม อืม แซ่บ
นอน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 
อร่อย มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกัน พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใครยังไม่กินข้าวกินน้ำมาเด้อ แซ่บๆ อืม อืม ลูกโดด อืม
มาม่า
อืม อืม นั่งขัง ตัวป่วน บอกเลยว่าหอมอร่อยมาก อืม อืม เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง น้ำเด้งออก ขม มะระขม ขมขมหวานหวานนะ เผ็ดครับพ่อแม่พี่น้อง อืม
Mamma.
อืม ตบหมด เผ็ด เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม อร่อย เผ็ดพอด อืม แต่วิ่ง ตัวปวดพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงกันเนาะสบายดีกันทุกคนนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้ะเด้อ อืม อืม เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง อืม นี่กรอบมาก ซื้อมาตั้ง เป็นอาทิตย์เหรอ ให้สาวโคราชเปรียบเทียบไปเลยเนาะ มะระใหญ่ กับมะระขี้นกอันไหนอร่อย สาวโคราชชอบมะระขี้นก <laughs> อร่อย อืม ตัว เผ็ดคักประมาณน่ะ สดน้ำ
Mamma.
เผ็ดเพื่อนพี่น้อง เผ็ดหลาย <laughs> ตัวป่วนจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ไม่ได้กินดีดอก วะ จ้า เหลือสี่ตัวจ้ะ ไว้เล็ม <laughs> เหลือกุ้งสี่ตัวไว้เล็ม กุ้งสิบห้าตัวโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ